ดึงขึ้นมาป๊าดปลาซิวหางแดง นี่ค้างเต็มอยู่ที่มันน้อยเนาะแห้งป๊าดเบิ่งนี่นะพี่น้องนะนะจะเต็มเลยมูอ้ามันมันเข้าแล้วมันออกอู้เข้าอีหลีพี่น้องป๊าดแล้วบักหลายนึงนี่ซีดเข้ามาใกล้ๆเนาะขาวจันผ่านเลยเฮ้ปลาซิวหางแดงหั่นนะพี่น้องเอ้ยฮะมกก็ซ้ำสิกินทำนี่ก็ได้ฮะเนาะโอ้โหก่อนมาพี่น้อง มาหาอย่างอีกแล้วอีนายนะ <laughs> จัวเฮาสิมาลองใส่ปลาซิวนี่สาวเพียวใส่ยามมื้อเว้นเนาะตอนแรงๆจักหน่อยเฮาสิมายามพี่น้องคายแรงจักหน่อยอันนี้ก็สิค้ำแบบ <laughs> ใส่มันบ่ว่างอันจุดประสงค์เฮาคือต้องการปลาซิวเนาะแต่ว่าเนี่ยเฮาก็ใส่เป็นคือเก่าหั่นคือใส่กุ้งหั่นน่ะมีอาหารปลาดุกน้อยมีห้ำแล้วก็มีปลาแดกแต่ว่าเพิ่นว่าใส่ปลาซิวลองใส่ยามมื้อเว้นแล้วเพียวก็เอ้าอันใดเข้าก็เอาล่ะแต่ว่าอยากรู้ว่าปลาซิวมันเข้าบ่คือว่าเห็นหลายถ้าเพียวย้ายหนองโดยนี่หนองที่ใส่อันอยู่พู้นมันมีสองสามหนองพี่น้องอยู่นานนี่นะเนี่ยเข้ากระดำแต่มันแบ่งดำแน่แบ่งหวานแน่อันมองอันหนองกระดำเอาเพราะว่าน้ำมันหลายก็เลยดำมันงามแต่เขามาเฮาก็สิว่าอ่าใส่สองแบบอันนี้ก็ใส่ลอยกับใส่จมลองเบิ่งว่าอันใดมันสิเข้าดีเนาะเพิ่นว่าใส่ปลาซิวใส่ลอยเบิ่งซั่นเอ้าเฮาก็ใส่ขวดเนาะให้เพิ่นลอยเอาขวดก็บีบให้มันแปะๆเด้อพี่น้องมันจังแบบว่าเป็นอันมันจังบ่ฟูแห้งฟูคักหลายมันก็อันนั้นเอาใส่ผิดมองแล้วนี่โอ้โดโดแล่นมาละใส่กระไปน้ำพี่น้องใส่เหยื่อเรียบร้อยเนาะก็สิหาใส่มองใดมันลึกอืมลองมองดูมองนี่ <laughs> น้ำมันตื้มบ่ถึงขวด มองได้ล่ะมองพุดบ่ลึก ต้องเอาไปมองพุ้น โอ้ยเหงื่อก็ออกแล้วเนาะ ดูดูก็ได้กินน้ำมันบ่ฮอดขวดพี่น้อง น้ำคิดว่ามันสิลึก มันบ่ลึก ขวดก็อยู่เทิงพี่ จังได๋ล่ะ หามองลึกก่อนบ่พี่พุ่นบ่ลึก <laughs> คิดว่าน้ำลึกขวดยังอยู่เทิงพี่ไม่ยามมันดอก นี่ก็ซ้ำลอยหั่นแหละเนาะ <laughs> งึดหลาย คิดว่าน้ำมันลึกซะดอกมาเบิ่งน้ำคิดว่าลึกออกมาเพิ่นเอาขวดลอยอยู่เทิงย่านดอกเอ้าพวกนี้กะ ใจจังซี่ล่ะ บ่ลอยมันก็เข้าอยู่แล้วล่ะ <laughs> อุตส่าห์เอาขวดมาใส่เพิ่นเพิ่นสิลอยบ่ลอยซ้ำ เอา เหยื่ออาหารปลาดุกน้อยกับปลาเด็ก แล้วก็ห้ำเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวตอนคล้ายๆแรงเฮาสิพามายามเนาะอย่างเข้าก็เอาคือเก่าหั่นแหละเฮาที่แค่อยากลองเบิ่งปลาซิวเข้าบ่หั่นนะเพราะว่าอันจะเพียวเซเบตเห็นปลาซิวลอยอยู่หน้าน้ำบ่ก็หลายเนาะ อันนี้ยังพันมาใส่เทื่อน้องนี่ว่าจะมีกุ้งบ่ถ้ากุ้งเข้าก็เอ้า ยอดเยี่ยมคือเก่า ไปบัดนี้ เดี๋ยวเฮามายามเนาะ มันพี่น้องจะเพียวอยากถาม มันผักอีหินอยู่บ่อันนี้นะ นี่มันออกดอกแล้วเนาะ แม่นบ่แม่นไผฮู้จักบ่นี่ เพียวว่าบ่มั่นใจว่ามันแม่นบ่ จนออกดอกแหละจนแก่แล้วงามค่ะผู้ว่าก็หลายเนี่ย บ่มั่นใจเนาะเราบ่กล้ากิน <laughs> ย่านนั้นแย่ลิ้นขลาดหั้นนะ <laughs> เอาไผฮู้จักคอมเมนต์มาด้วย แล้วพี่ก็บ่ค่อยได้กินดอกผักอันนี้จักเอาไปกินกับหยังแกงหน่อไม้บ่เขาว่านะ ไปมาเดี๋ยวเฮาพามายามเนาะมัน มาลุ้นกัน พี่น้องเฮามายามตุ้ม จักที่ตุ้มหยังล่ะจักอีหยังล่ะที่เขาเขาตุ้มเขาโฮม จะหยังเขาบ่ฮู้มาลุ้นกันเนาะเฮาใส่อันประมาณบ่ายสอง ก็เดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงครึ่งก็ประมาณสองสามชั่วโมง มามาเบิ่งเลย ตอนยามตอนแลง ใส่ยามมื้อเว้น เออเออ อ่ะพี่น้อง ดึงขึ้นมาป๊าดปลาซิวหางแดง นี่ค้างเต็มอยู่ที่มันน้อยเนาะแห้งป๊าดเบิ่งนี่นะพี่น้องนะนะจะเต็มเลยมู อ้า มันมันเข้าแล้วมันออกอู้เข้าอีหลีพี่น้อง ป๊าดแล้วบักหลายนึงนี่ ซีดเข้ามาใกล้ๆนู่นขาวจันผ่านเลย ป๊าดนี่ ได้มกแท้แน่นอนป๊าดได้มันค้างอยู่นำอันนี้น่ะพูดอะ สับลาบเลยมันจะเข้าเออมันเข้ามันวัวเข้าทางนี้มันมาเข้าทางนี้ แต่ที่ออกจากที่เข้าโอ้ยหัวหน้าเอ้ย มันคือแบบว่าค้างอยู่นะมันนี่ ดึงออกบ่ อืม นี่ได้ล่ะ พี่น้อง ขวดออกล่ะ หุบลงเนาะ <laughs> ปลาซิวหางแดงพี่น้องเอ้ยพูดอะเต็มอยู่นำในปั่นติดมองมาป้า <laughs> นี่น้อยแล้วมันรอดอันนี้ได้เนาะขาก็เงงเงงอยู่เอ้า มาแกะเอา เหือนละอ่ะไป ล้างต่อไปมัน <coughs> อืม ซิว นะ กุ้งมาหลาย น้องแดงน้องแดง บ่หลายปานใด คือตัวแรกหลาย อุ้ย งู <laughs> งู พี่น้องจะเพียวเอาอันออกจากอัน อันอย่างเกาะมุ้ง มันค้างอยู่มุ้งไปบักหลายออกยาก นี่ ได้หลายเติบอยู่ เห็นบ่เนี่ยนะ โอ้ยเนาะเบิ่งยากพี่น้องเลย นี่เอาให้เบิ่งนี่ก่อน นี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวปลาซิวหางแดงนะพี่น้อง ถ้าพี่เอาออกนี่ก็คือสิแบบว่าใส่อีกนะ ใส่อัน ยามมื้ออื่นเบิ่ง อ่าตอนเมื่อคืนมันสิเข้าบ่อปลาซิวนะ สิลองเบิ่งกุ้งอันมีอยู่กับบ่หลายเท่าพุ้นบ่หลายเท่าหนองพุ้นอยู่นี่นะมีอยู่กับบ่หลายเท่าพุ้น เหยื่อมันยังอยู่ก็เลยสิเอาเหยื่อเก่าแล้วใส่มันสิได้บ่ <laughs> กินมันสิเบิดละเป็นหยังให้ถ้ายามมื้ออื่นเนาะ มันสิไปใส่อีกหั้นนะ ไปพี่น้องสะเพียวใส่ ใส่ไว้อีกละเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมาเบิ่งว่าหยังสิเข้าบ่ ไปมาเบิ่งอยู่เฮือนเนาะอันนี้มันอยู่นี่เบิ่งอยู่นี่มันบ่เห็นชัดได้มกใหญ่เติบนึง ไปมานี่ไปเร็วๆมาไหม มาฮอดเฮือนแล้ว <laughs> เบิ่งดูผลงานใส่ปลาซิวอยู่หนองนี่มันมันบ่มีเนาะไปหนองนั้น เห็นมือใส่เบ็ดมันหลายดูอะนี่ จุ้งก็ยังมีคือเก่าแต่บ่หลายเท่าหนองตัวนี้บัดนี้ เด้ ปลาซิวหางแดงหั่นนะพี่น้องเอ้ย ฮะ มกก็ซ้ำสิกินทำนี่ก็ได้ ฮะ เนาะ มกก็ได้ เบิ่งกุ้งกุ้งนี่ สะเพียวว่าที่ลองใส่เบ็ดเบิ่ง มันไผเคยใส่เนี่ยแนะนำมานี่เด้อพี่น้องเด้อไผเคยใส่เบ็ดเนี่ยกุ้งนี่นะใส่ อันเบ็ดกินมันกินดีบ่หั่นนะสะเพียวก็ว่าเห็นแบบเพิ่นใส่อยู่สะเพียวยังพันเคยเนาะอยากลองเบิ่งถ้ากุ้งนี่ก็บูดแล้ว ใส่ตุ้มเอาเออใส่อันรอบดักเอา หลายแต่กุ้ง อ่ะพี่น้องอันคลิปนี้กับปิดไว้เพียงเท่านี้ก็เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมาหมกให้เบิ่งเด้อ นะหมกรวมกันกับกุ้งเนี่ยแหละปนกันมันจังแซ่บใส่ผักอีตูหอมๆเนี่ยพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ เราก็จะเอาไปหมกคลิปหน้าไปนำไปกินคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ คลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็สบายดี